ยังบ่ทันเสียบ่หยังให้จักหน่อย เก็บหมักสาลีก่อน
เสียหญ้าแล้วแล้ว
โอ้แถวนี้นี่แค่แม่นแต่งเมียแหละเมียมาอยู่เฮือนนำแม่นบ่
แม่น
ผู้ชายไปอยู่เฮือนเมียบ่ได้บ่
บ่
บ่ได้ กำลังต้มน้ำดังไฟ ไว้แต่งกินเลยยังติ ยัง <laughs> ขึ้นมาไวเนี่ยนะสุเจ้าเนาะ วึดเดียวหนึ่งนำขึ้นมาว่าโนดย่างก่อนบักคนดนหนึ่งพี่น้องเพิ่นพากันขึ้นมาตำหลังทันเลย <laughs> บัดช่วงฝนตกแห้งแล้วนอนอยู่นี่บ่ บ่ได้ลงบ่ บัด ช่วงเมียนข้าวเมียนน้ำอยู่นี่แหละบ่มีไผนอนเฝ้าบ่ซะ
บ่มี
ปาเลย บัดเอาลงไปนี่เอาเข่าลงไปเห็นอันใด
<laughs>
กุยลงบ่
แม่น
ปาแบกลงเลย แบกใส่นี่เลยเนาะ ลงไป
ใส่กระสอบ
โอ้ใส่กระสอบมัดใส่หลังเลย
โดย
โอ้ โอ้ถือว่าไกลเติบได้พี่น้องเอ้ย แบกมือละจักสอบลงไปนี่
มือละสอบ
ได้แต่มือละสอบ หลายคนมาแบกซอยกันเนาะ
แม่น
อยู่ทางนี่บ่มีแห้งซอยแห้งบ่แบบว่าแบบเฮามาซอยกันแล้วก็ให้ผู้นี้แล้วเราไปซอยอีกให้ผู้นึงมีบ่
มี
ทางนี้บ่มีเนาะมีแต่ว่าพี่น้องอะซอยกัน
แม่น
ถ้าว่าให้ไผก็ให้ไผให้มันเนาะถ้าบ่แม่นพี่น้องกันเนาะเฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ จักหน่อยนี่ไปเสียหญ้าให้เลยเนาะ <laughs> เป็นภารกิจเอานี่คือหน้าที่ของ คนในชนบทพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ชายก็เฮ็ดเวียกซอยผู้หญิงได้เนาะทางนี้ผู้หญิงก็เฮ็ดเวียกคือกันพี่น้องเนาะต่างคนต่างมีสิทธิ์เสมอภาคกันยังบ่ทันเสียบ่หยังให้จักหน่อย เก็บหมักสาลีก่อน
เสียหญ้าแล้วแล้วแถวนี้
โอ้แท้ได้ยังบ่ทันแล้ว แท้เทิงบ่ยังบ่แล้ว เสียหญ้าให้
มามันนั้นคือหลายหลายเนาะ
อันนี้เป็นกล้วยหยัง กล้วยป่าบ่
กล้วยป่า
โอ้กล้วย
กีดอกีดอ เขาจะเอิ้นกีดอได้นี่
กีดอ อันนี้ก็เอาบ่ตัวนี้
เอาเว้ย ถามต่อที่
เอาทีมเอาเนาะ
อันนี้ได้เอาบ่
เอาแล้วต้องได้ตัดพร้อมเลยพี่น้อง
ฮะอันนี้ได้เอาบ่
<laughs> เอาเว้ย
สเปคเจ้านี่มักคนแบบใด ผู้บ่าวนะ กีฬาคืออ้ายนี่เอาบ่ ฮะ กีฬาทำอ้ายนี่เอาได้บ่
<laughs>
เอาบ่หยอก
อย่างไวเลย
นะ บ่หยอกน้องๆเพิ่นซื่อๆดอก
หักต้นอ้ายบ่ได้ตัดมันได้ฮะ ต้องได้ตัดทิ่มบ่เอาแล้ว
ตัดทิ่มแล้วมันเกะกะมันหกเขา หมอกสลีของอ้ายโอ้
โอ้
เอาลายได้บ่นี่ เอาซะอุ้ยบ่ อิ่มเนาะหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้เนาะ เก็บให้น้องๆเพิ่นพี่น้องเก็บซอยกัน เพิ่นจะเอาลงไปเฮือนพุ่นแหละ
บ่ได้ไว้ปลูกบ่
ตัดเลยตัว
บ่ได้ไว้ปลูกบ่ เดี๋ยวเอาไว้ปลูก
ให้น้องทิม น้องหิมน้องหิมโอ้
เอาเบิดเลย
แม่นหมดเลยได้นี่ เจ้าไม่ได้หน้าที่ตัดอย่างเดียวไอเด่นให้
เว้าเก่งเนาะหลานเจ้าเนาะ ทีม ทีมนี่เว้าเก่งเนาะหลานเจ้าเนาะ บัดให้ หลานอันนี้น้องเจ้า คุณนึกว่าหลานเนาะโพดผู้นั่นหลาน
ขาดอยู่เห็นว่ากับบ่มีมีด นะ <laughs> ปลูกมะเขือพร้อมอยู่นี่
หักแล้วบ่ลำต้นมัน
หักแล้วเอามาเลยเนาะโอ้ตัวนี้ ตัวยังกินอ่ะนี่ กระรอก
กระหอก
กระหอกกินได้นี่
แม่นบอกกระหอกกินบ่หิม
แม่นบ่ โอ้
กระหอกกินแล้วก็หมดนำน้ำหลังนี้
หมดนำอีก จนเน่าหมดเลยพี่น้อง จนเน่าจนแห้งหมดเลยพวก ตัวนี้จะเป็นหอยกระหอกกินได้นี่ กระหอกร้ายอยู่แถวนี้ โอ้เก็บขึ้นไปเทิงพุ่นบ่ เอา
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
ๆบ้านป้าเนี่ย จักหลาย
ตัวนี้แม่นบ่ เอาบ่ ตัดให้อ้ายหน่อย <laughs> น้องสาว สาวเทิมนี่เนาะ ตรงในเฮียนฮู้เฮ็ดเวียกแต่น้อยๆเด้สำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอยู่ในเขตนี้ แม่นหมดเลย
โอ้
ตัวนี้มันแก่เลยบ่เอาเนาะ
มันแก่เพิ่นละบ่เอา
มันแก่บ่เอา
อันนี้ก็ตัดออก
หักเอาได้บ่ ได้บ่แบบนี้
บ่เอาเนาะ
<laughs> จะต้องตัดเนาะ
ก็เหาะมาตัด
ลายเนาะ อันนี้คือน้อง สาวเทิมพี่น้องเนาะนี่คือน้องสาวเทิม ได้เฮียนหัวได้อายุประมาณ จักปีละเจ้า10 ปี ประมาณนี้ ได้เฮียนหูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกับเอื้อย เพราะว่าตอนหน้าไปนี่ถ้าว่าเอื้อยแต่งงานไปปุ๊บเรียบร้อยผู้เป็นน้องสาวนี่ต้องได้เฮ็ดหน้าที่แทนเนาะ หน้าที่แทนอยู่นำพ่อแม่
จับภาษาได้บ่ เว้าบ่ได้เด้เนาะ
Bỏ kiểu của mẹ là cũng nhẹ xa bằng cái tội vậy.
<laughs> ภาษาเวียดทั้งนั้นบอกทางนี้ <laughs> แม่นบ่ ประมาณจากโมงเจ้าลงไปหลังจากที่ว่า เฮ็ดไร่แล้วเสียหญ้าไร่แล้ว
4 โมง
4 โมงแลงลงเมื่อ
อืม
อันมาสุดก่อนนะพาเขาไอ้ชอมเมื่อก่อนซื่อๆเนาะ
อืม
อย่ามันค่ำ เป็นเวลาปกติที่ว่าน้องๆเขาเจ้าขึ้นมาแล้วพี่น้อง จังจากที่ว่าเสียหญ้าไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว4 โมง
ไม่sợ
แลงๆเขาจะพากันย่างลงเมื่ออีกเนาะ
kiểu như sao.
บัดขาเมื่อนี่ลงทางเก่าเนาะ
Mẹ ta tóc cũng tăng.
บ่เป่าเป็นควันเนี่ยอยู่บ่ได้เลยนี่
แต่มันตัวไปcái
เอา
ตัวไป
นี่คือสามไอ้น้องเพิ่น <laughs>
เจเลยเนี่ย
เฮาบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเนาะขึ้นมา <coughs> น้องเทินเพิ่น ไปเด็ดมักสลีมาปิ้งสู่กิน มักสลีอยู่ไห้เพิ่น
หลาบบ่หลาบบ่
แซ่บอยู่ได้ <laughs> บ่มีลาบนะบรรยากาศดีขนาดเลยไห้เพิ่นนี่
หลาบบ่บ่โนด
คัก ไห้น้องเทินนี่เนาะป๊าโต บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ปกติก็กินข้าวเช้าก็กินสวยๆบ่ได้กินเช้าปานใดดอก กินไปพร้อมเบิ่งบรรยากาศไปพร้อม มุม360องศา มีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลย
ก็มาให้บ่
เนาะ ไปพุ่น ต้องได้ขามเซโปนไปแต่ว่าบ่โนดบ่ฮู้ว่าเป็นหมู่บ้านหยังพี่น้องเนาะ ตามร่องภูตัวนี้เนาะ ถ้าว่าขามไปบางพุ่นจะออกไป บ้านกีแหนเนาะออกไปชายแดนลาวเวียดนามออกไปพุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า ต่อไปอีกจะเป็นหมู่บ้านแน่ๆเนาะยังบ่เคยเข้าไปพี่น้องเอาเดี๋ยวติดตามรับชมกันไปโดนๆพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโอกาสอีกเทื่อนึง มาอีกบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง หมู่บ้าน ชายแดนลาวเวียดนามเลยบัดนี้ตัวนี้จะเป็นติดกับด่าน ลาว เวียดนามเนาะ
นวดคืออันนี้ได้ นี่พระเจ้าเอิ้นอนวดอนวดมันเป็นอันนี้กดแทนคนอื่นได้ อุปกรณ์ที่พระเจ้าเสียยา
อุปกรณ์เสียหญ้าให้พี่น้องมันจะห้องว่าอันนัวอันรัวเด้อเนาะ
ได้เวลา เพ่ๆทุกคนเลย
ลองมึงดู
เสียยาหายซอย
<laughs>
น้องเพื่อน
ลองเสียหญ้าให้ก่อน
ทีมก่อน
ตอนนี้บ่แม่นหญ้าเลยนี่ <laughs> นี่หญ้า ออกอยู่เนาะ เอาเป็นครั้งแรกของชีวิต ที่ว่าได้มาเสียหญ้าให้ซอยน้องๆเพิ่นพี่น้องกันเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตบ่
แม่น ลองเบิ่งเนาะว่าจะเป็นแนวใด กลับลงไปสิเจ็บหลังบ่หรือว่าแนวใดก็ติดตามไปนำกัน
ฉี่ไปแล้วมันยังปกมาใหม่
เจอบ่โนดเหตุยันไปลง เสียหญ้าไปลงเสียเข่าตายแล้วพี่น้อง
เด้อ
<laughs> ต้องเบิ่งคักๆได้
กันนะ
มันอยากคล้ายๆกันได้หญ้าขากับเข่านี่
นี่เอานี่เอานี่ สองเถ่าตายาย ยาขาดยาขนาดเนาะ
บ่ใส่สมมือในบาดมือแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เราทนได้
เฮามือเล็ก
นี่
เออสบมือ
เราก็ไม่ได้เสื้อซบมือคือกันเนาะ
แท็กหลังอะ
พี่น้องกันเนาะ วิวข้างหน้านี่แม่นเส้นทางที่จะออกไปเวียดนามเลย ไปพูน บ้านกี่แหน่พี่น้องเนาะ ออกไปบ้านกี่แหน่ ออกไปเวียดนามเนาะเห็นบอกเป็นเส้นทางดำๆอยู่ ออกไปพูนจะเป็นเวียดนามเลย หมู่บ้านของเจ้าเนี่ยจะตั้งเรียบกับอันนั้น กับแม่น้ำเซโปนพี่น้อง หมู่บ้านตัวหนึ่งที่เราเคยไปก็คือ หมู่บ้าน ตะโหลยเนาะหมู่บ้านตะโหลยคือหมู่บ้านเบาคมนั่นเองพี่น้องนี่เนี่ยไปเห็นแต่หลังคาเฮือนอยู่นะ
นี่ได้ เอามาให้
ถ้าบ่เสียหญ้าให้นี่บ่ฮู้เลยตัวใดเป็นข้าวตัวใดเป็นหญ้าเนาะ มันขึ้นมาพร้อมๆกันเลย <laughs> ตัวนี้จะเป็น นี่แบบสีจะเป็นหญ้าพี่น้องเนาะมันจะเกิดใกล้ๆกับเขาแม่นแล้วนี่หญ้านี่เนาะ เขานี่แบบสี เวลาเฮาแนมไปนี่เฮาคิดว่าเป็นเขามาได้นั่นบ่แม่นเนาะ หญ้าให้ เดี๋ยวเพิ่นต้องได้เสีย ประมาณจักมื้อเสียหญ้าให้จึงแล้วไปเรื่อยๆบ่
แม่ ยังหลาย
ยังหลายบ่ อยู่ผู้
โดย
ปาโต <laughs> แม่นหมดเลยได้พี่น้องนี่เฮาแนมเบิ่งว่าคือเขามันบ่แม่นเขาได้นี่นะ
หญ้าเบิด
หญ้าปนกับเขานี่หญ้านี่สูงกว่าเขาเลย นี่เขาน้อยๆนี่ หญ้านี่บักใหญ่ผู้ <laughs> ถ้าบ่เสียนี่บ่ได้เนาะโอ้ ถ้าเพิ่นบ่เสียหญ้าให้ออกนี่บ่ได้พี่น้อง
งานสู้กว่าเขาอีก
หญ้ามันสูงกว่าเขาแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เพิ่นว่าเสียไปเรื่อยๆมาแต่บ่ฮู้ว่าประมาณจักมื้อจึงจะแล้วผู้ยังไงนี่เขาห้อง ผู้นี่ผู้หยัง
พูดเรียว
ผู้ตาเรียง โอ้เป็น
พูดนี่ แต่สวรรค์เขต
แต่สวรรณเขตจนมาฮอดพี่เลย
แม่
อยู่เรียบตามมันกับแม่น้ำเซโปนลงไปพูแม่น้ำเซโปนนี่แม่นสิไหลเข้าเวียดนามนี่เนาะ
แม่
ไหลเข้าเวียดนามแล้วก็ไหลเข้าสวรรณเขต
แม่
ทางบันดง เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย การเสียหญ้าให้ไปเหยียบเข่าเพิ่นก็แล้วกัน <laughs> ส่วนเข่าสิใหญ่ซำนี้ได้ก็บ่ได้ง่าย ถ้าเฮาบ่เสียนี่เข่าตายเลยเนาะ
แม่
เข่าหญ้ามันสูงกว่าเลย โต มาเกือบทุกมื้อเพิ่นว่า 2-3 มื้อมาแล้วก็พัก บ้านยังอยู่ในภูนะเฮาแนมไปเห็นเป็นบ้าน
พุ่นบ่
นี่ไกลๆนี่ดิเฮือนขาวๆนะ นี่ไปซื้อนี่ บ้านยังเขาห้อง
ตกรุงยวนก็ตรง
อันนั้น ใจดอ มันที่แน่ ที่แน่แบบเขาเฮ็ด เฮือนพักอยู่ไทยนะ
โอ้
ไปหาอัน
กันหันตรง
โอ้ เป็นบ้านคนเลยเนาะ
อืม
เป็นบ้านที่ว่าบ่ใหญ่พี่น้องอยู่เทิง ผู้แนมไปอีกก็แม่นได้พูนทางพูนแม่นหมดละผู้ จนไปฮอดเวียดนามพูนน่ะเนาะ
อืม
เส้นทางเส้นนี้
ทางเวียทางไปแล้วพุทธ ห้องเวียไปมาเลย
เห็นว่ากะบ่เป็นกะเฮียนฮู้เอาได้พี่น้องเลยเนาะนี่คือการเสียหญ้าให้ของ
แม่ ทางไปนะ
ให้บ้านเขา
ทางตกอยู่กับแม่ไปทางพุทธกับแม่
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เป็นครั้งแต่ว่าใครแต่อากาศอยู่เทิงนี่มันเย็นพี่น้อง อากาศบ่แดดปานใด มีลมพัดเย็นเนาะ ปวดขนาดเลยนะ เอาคนเราลุมคือบ่โหนนี่ก็บ่เคยเฮ็ดให้จักเทื่อพี่น้องอันนี้เป็นครั้งทำอิฐเนาะที่ว่าได้มาซอยแห้งน้องเพิ่น ผักอย่างเดียวอยู่ว่า เป็นธรรมชาติเนาะขึ้นมาแล้วบ่อยากกันเลย
มาแล้วจะลง
บ่อยากลงบ่ได้ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วมันจะลงมันจะขึ้น โอ้
ธรรมชาติคักอีก
อืม
หญ้ากับเขาอยากคล้ายๆกัน
บัตรกินนะ เหมือนหมดเลย หมอได้หิม นี่ขโมยอยู่ บนเบาอย่างเลย
กำลังใช้สมาธิน้องสาวอ่ะ กำลังใช้สมาธิในการ <laughs> ทางหญ้าให้ ไวขนาดเนาะ
ลงมาเลย
ทำกับพ่อพอมาได้ เนาะ
ผมเคยทำมาแล้ว
เพิ่นอยู่กับชนเผ่า17ปีเต็มๆ
3
13ปี
13 14 15 16 16 ปี
16ปี ห่วยอยู่จักปีกันแน่เดี๋ยวนี้
16 ปี
<laughs> 16ปีเห็นบ่ <laughs>
อยู่จุดสุบโลโก13
ได้เฮ็ดให้แบบซี่บ่ไอ้สิหอมอยู่บ่
เฮ็ดน้ำเขาแล้ว แบบนี้แหละ
ซอยแห้งกันเนาะทางนั้นเนาะ
เอาแห้งกัน
เอาแห้งกัน
เฮ็ดทุกอย่างที่เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดน้ำ
เขาเป็นเขาก็เป็น
เขา กินเหล้ากินน้ำเขา ไปกินเขากินแก้วกินแก้วน้ำเขา
<laughs> ซอยกันเนาะ เป็นผู้ชายก็ต้องได้เฮ็ดเวียกได้ครั้งนี้ได้ บ่ได้คือกับชนเผ่าอื่นได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องได้ซอยกันหมดเลยถ้าบ่ซอยก็บ่แล้วบ่ได้กินข้าวแท้ๆเลยเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่
แม่น
เพิ่นมาซอยเมียเพิ่น แถวนี้นี่ถ้าแม่นแต่งเมียแหละเมียมาอยู่เฮือนนำแม่นบ่
แม่น
ผู้ชายไปอยู่เฮือนเมียบ่ได้บ่
บ่
บ่ได้ ค่าดองเท่าใดทางนี้
เอาดอกนี่ นะ
ครับ
แฮกไปตามเขาตัดสินเอง
เคยได้ยินสูงๆเท่าใดแต่ละบ้านเขาแต่งกัน
บางเทื่อถ้าบ่มีอันก็เอา10 ล้านก็มี มีคือกัน ถ้าว่าเฮาบ่มีอันก็ขอเอา ขอนำเขาอะนะ
โอ้ขอเอาก่อน
แม่น
มีหยังแหน่ในการแต่งดองกินดองแต่งงานนี่ มีงัวมีบ่
ມີ
ทางนี้ มีงัวมีไก่
ມີໝູແລ້ວກໍໄກ່
โอ้
ແຕ່ງເອົາມາກິນນະ
หมูไก่ก็มี
ทางนี้เนาะ
ແມ່ນ
คือกันกับทางใต้เฮาคล้ายๆกันพี่น้องอันเดียวกันเท่านั้นเนาะแต่ว่าค่าดองของเพิ่นนี่สิประมาณ10ล้านหรือ10ปลายล้านเนาะถืออยู่ประมาณ 20,000 บาท อ้าวนี่คือสีสันในการมาเฮ็ดคลิปลง YouTube ของบ่โนดเนาะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังพากันเฮ็ดได้เฮาเป็นหยังคือสิเฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็ต้องเฮ็ดไปนำเพิ่นนี่แหละเรียนรู้กันไป คือมาแบบซี่นี่ ได้เป็นประสบการณ์อันหนึ่งเลย ที่ว่าคนเมืองหลายๆคนที่ว่า บ่เคยมาจักเทื่อและก็บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อเนาะ นี่คือประสบการณ์ชีวิตของหมอโนดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้เฮ็ดคลิป ลง YouTube ไปนำเนาะเพื่อว่าเอาไว้เบิ่งบัดรุ่นเฮาอายุแก่ขึ้นเนาะ หรือว่าอายุหลายขึ้นบ่ได้ไปไสแล้วก็มาเบิ่งคลิปเก่าๆที่ว่าตัวเองเคยมาถ่าย สตอรี่ชีวิต เนาะ <laughs> ใครลกหัวมันเผา <laughs> ใครทางหัวมันเผา ไวขนาดนั้นน้องเนี่ย เดียวปุ๊บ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  บ่โดนคือคอยไปคอยไปเมื่อกี้นี่พากัน ไปทางใบมันเผาออกพี่น้องบ่ฮู้คือกันเด้ ได้ยินน้องสาวมันท่วงก็เลยว่าอ่ะ บ่โนดกับบ่สิหอมนี่แหละสองคนนี่แหละถาง <laughs> หลังที่ว่าพากันพักเที่ยงมาพี่น้องเนาะก็เริ่มมาต่อทางไห้แล้ว พักเที่ยงวะ ลงพากันหลับ นอนหลับแต่ประมาณบ่ายโมงจน3 โมงยังตื่น <laughs> ไผก็หลับหมดเลยเพราะมันเมื่อยเนาะ บ่โนดก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อมาบัดนี้โอ้ตุ๊ เริ่มจากปวดสันหลังแฮง พักสายตาหน่อยหนึ่งกลับมาบัดนี้3 โมงเลยพี่น้องเอาเริ่มต้นใหม่ เนาะ
นี่ เจ้ามักมาคอยแล้วก็มาเอาแห้งเจ้า
พี่มาซอยทางพี่เนี่ยเด้อจุ่มอยู่
มาเอาแห้งเสาทีมมันนี่เราขมังแล้ว ว่ามือฮื้อเราสิให้เราพาไปหาผา
โอ้แน่นอน <laughs>
<laughs> แห้งก้อนมันนี่
พี่ต้องพาไปหาปลาแล้ว
อันไหน มีขอแรกเมีย
เนาะ โอ้โหลมแห้งนี่เลย โอ้โห ลมบักแห้งหนึ่ง เอา เสียลูกไปได้นาย แล้วแหละพี่น้องเนาะมือนี่เสร็จไปอีกหนึ่งมือแต่ว่าการถางหญ้าไห้นี่ยังบ่ทันได้แล้วหรอกเนาะยังบ่ทันได้แล้ว กำลังจะเดินทางครับตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเตรียมกลับแล้ว แล้วเนาะ เมื่อเนาะ โจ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 คือเมื่อเด้อนี่ก็คือภาษากะโดเนาะ ที่เพิ่นบอก นี่แม่นญาติพี่น้องของ น้องหิมพี่น้องของน้องทิมเนาะ ที่มาซอยกันในมื้อนี้ได้อยู่ทางนี้เขาจะบ่ได้มี ข่าว คือแห้งแหลกแห้งคืออยู่ทางใต้เฮาเนาะ มีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นที่ว่ามาช่วยกันในมื้อนี้เนาะ ไร่นี่ก็กว้างประมาณ3 หา 4 เฮกตาร์พี่น้องเลยเนาะอยู่ในตีนภูสูงเนาะเกือบหัวภูได้ พูดหัวภูอยู่พูนยังขึ้นไปอีกพี่น้องเลยเนาะยังขึ้นไปอีก ห่างจากนี้ไปประมาณ1 กิโลนี่แหละพูดขึ้นไปพูด <laughs> กลับบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ได้เวลาพักผ่อนนั่นแหละเพื่อลงไปพอดีค่ำพอดี6 โมงพี่น้อง